สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมวิธีการขยายพันธุ์ต้นออมชมพูด้วยวิธีการง่ายๆนะคะ ลักษณะใบเป็นสีชมพูตามชื่อเลยค่ะ เริ่มแรกที่ซื้อมานะคะ สั่งจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ซื้อมาในราคา ประมาณ 180 บาทต่อ 1 ต้นนะคะ ซื้อมาจำนวน 2 ต้นนะคะ มีการขยายพันธุ์ไปแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งรอบที่แล้วเราได้จำนวนทั้งหมด 6 ต้นค่ะ รอบนี้เราก็จะนำน้องมาขยายพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนอีกนะคะ เริ่มแรกเราก็มาสังเกตดูก่อนนะคะว่าเขามีการแตกกอเพิ่มไหมคะ ถ้าเขามีการแตกกอเพิ่มเราก็สามารถแยกหน่อได้เลยค่ะ สำหรับกระถางนี้เขามีการแตกกอเพิ่มมา 1 กอนะคะ ซึ่งเราก็จะนำไปแบ่งต่อไปค่ะ อันนี้คือต้นออมชมพูที่เราแบ่งครั้งที่แล้วนะคะ จาก 2 กระถางแบ่งมาเป็น 6 กระถางนะคะ และตอนนี้จาก 6 กระถางเราจะมาแบ่งขยายพันธุ์อีกนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้กี่กระถางนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้มีการเตรียมดินไว้รอแล้วนะคะ ส่วนผสมของดินของเราก็เป็นแบบง่ายๆตามที่มีที่บ้านเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เราใช้แกลบเผาผสมดินร่วน แล้วก็ผสมปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในอัตราส่วนแกลบเผา 2 ส่วน ดิน 2 ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอก 1 ส่วนนะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เป็นสูตรที่ใช้ปลูกเองที่บ้านนะคะ สำหรับหลายๆท่านอยากได้สูตรมาตรฐานก็หาดูได้เลยตามเน็ตนะคะ หลังจากที่เตรียมดินเสร็จแล้วก็จะนำมากรอกใส่ถุงดำแบบนี้นะคะ ที่ใช้ถุงดำเพราะว่าเคยใช้กระถางแล้วสิ้นเปลืองนะคะ ก็เลยนำมาเพาะชำที่ถุงดำก่อนเลยค่ะ อันนี้คือเราทำแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณเยอะนะคะ ใช้สูตรแบบนี้เขาก็งอกง่ายแล้วก็สวยเหมือนกันนะคะ เตรียมดินก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะเป็นการแยกหน่อต้นออมชมพูต่อเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็มาเช็คดูเลยว่ามีกระถางไหนบ้างที่พอจะแยกหน่อได้บ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาเช็คแต่ละกระถางดูก่อนนะคะว่าเขามีหน่อไหม ถ้าเขามีหน่อเราก็แยกหน่อออกมาเลยนะคะ ให้มีรากติดออกมาด้วยนะ อีกแบบนึงถ้าเขามีข้อแล้วก็มีรากออกตามข้อเราก็สามารถที่จะนำข้อตรงนั้นมาปลูกได้เหมือนกันนะคะ อย่างต้นนี้เขาก็เริ่มมีข้อแล้วนะคะ ถ้าตรงข้อมีรากออกมาเราก็สามารถตัดและนำมาปลูกในกระถางใหม่ได้เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะเขาเริ่มมีข้อแล้วสำหรับต้นนี้ ถ้าเราปล่อยไว้สักพักก็จะเริ่มมีรากออกมาตรงข้อด้วยนะคะ เราก็สามารถตัดนำมาปลูกได้เลยค่ะ แต่ถ้าเขายังไม่มีรากก็ทิ้งไว้สักระยะให้เขามีรากก่อนแล้วค่อยนำมาปลูกนะคะ อันนี้ก็คืออันที่เราได้ตัดออกมาแล้วนะคะ จากกระถางที่เขามีต้นงอกขึ้นมานะคะ ควรตัดให้มีรากติดขึ้นมาด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็แยกหน่อทุกกระถางเลยนะคะ แล้วก็นำมาลงในถุงที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เราได้นำต้นไม้ลงถุงก่อนนะคะ แล้วค่อยรดน้ำทีหลังนะคะ สำหรับวันนี้หลังจากนับแล้วนะคะ เราได้ต้นใหม่มาเพิ่ม 8 ต้นค่ะ หลังจากนั้นเอาไปชำไว้ในที่ร่มหรือที่มีแดดรำไรนะคะ สำหรับที่บ้านเราเพาะเลี้ยงแบบระบบเปิดนะคะ และช่วงแรกจะรดน้ำทุกวันก่อนค่ะ ส่วนมาก 2-3 อาทิตย์น้องก็มีรากเดินแล้วนะคะ เท่าที่ปลูกมาน้องก็รอดเกือบทุกต้นนะคะ ก็มีบ้างที่เขาตายนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากตนเองรดน้ำเยอะจนเกินไปค่ะ แค่นี้ง่ายๆ คุณก็ได้ต้นออมชมพูเพิ่มจำนวนขึ้นมากเลยค่ะ ลองเอาไปทำดูที่บ้านนะคะ